สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแก้ปัญหานะครับมือถือเปิด wifi ไม่ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราเปิด wifi แล้วนะครับ มันจะเด้งกลับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เวลาเราเลื่อนเปิดสวิตช์ตัว wifi นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ สักพักหนึ่งมันจะเด้งออกนะครับคือมันจะเด้งปิดกลับเหมือนเดิมนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถใช้ wifi ได้นะครับ มือถือเครื่องนี้นะครับ น้องๆข้างบ้านเอามาให้ผมดูตอนเย็นนะครับ เป็นรุ่นชื่อว่า Info นะครับ น่าจะเป็นเครื่องจีนนะครับผม ก็อาการก็คือเวลาเราเปิด wifi นะครับ มันก็จะเด้งปิดเองนะครับผมทีนี้ผมก็เลยลอง search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ตามเว็บไซต์ต่างๆ เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาของอาการเชื่อมต่อ wifi ไม่ได้นะครับ ก็มีคนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะครับ เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหานะครับผม ซึ่งผมก็ลองทำตามที่มีคนคอมเมนต์มานะครับ ก็จะมีถอด memory นะครับ บางคนบอกว่าอาจจะเป็นที่ memory ช็อตแล้วก็จะทำให้ตัว wifi รับสัญญาณไม่ได้นะครับ อันนี้ผมลองทำแล้วก็ไม่ได้ผลนะครับ แล้วก็ลอง รีเซ็ตเครื่องตั้งค่าจากโรงงาน ก็ยังไม่ได้ผลเหมือนกันนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการแก้ปัญหานะครับ wifi เด้งปิดเองนะครับผม ซึ่งผมลองทำแล้วนะครับ ได้ผลเลยนะครับผม วิธีนี้ก็คือก่อนที่เราต้องการใช้ wifi นะครับผม ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ ในมือถือก็คือแตะไปที่รูปไอคอนเครื่องบินนะครับผม ซึ่งเมื่อเราเปิดแล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนรูปเครื่องบินแสดงอยู่ใกล้ๆกับรูปแบตเตอรี่นะครับ จากนั้นก็ให้เราเปิดเชื่อมต่อ wifi ปกตินะครับ จากการที่ผมได้ลองทำแล้วนะครับปรากฏว่าเมื่อเปิดโหมดเครื่องบินก่อนที่ทำการเชื่อมต่อ wifi นะครับ ผมก็สามารถใช้ wifi ได้ตามปกติ ในคลิปนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมได้ลองเข้าใน YouTube นะครับ แล้วก็ได้ลองเปิดวิดีโอดูนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงไอคอน wifi นะครับ ตัว wifi ก็ยังสามารถที่เชื่อมต่อได้ตามปกตินะครับ โดยที่ไม่มีการเด้งปิดเหมือนก่อนหน้านะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆเจออาการแบบนี้นะครับ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับผม วิธีนี้นะจะมีข้อเสียอยู่ว่า ตอนที่เราเชื่อมต่อ wifi นะครับ เราก็จะไม่สามารถรับสายหรือว่าโทรเข้าโทรออกได้นะครับ เพราะว่าสัญญาณเครือข่ายมือถือได้ถูกปิดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ